พระจักุบาลในเมืองสาวัตถีมีพี่น้องสองคนเป็นบุตรคนมั่งคั่งคนพี่ชื่อมหาบาลคนน้องชื่อจุลบาลวันหนึ่งมหาบาลผู้พี่ได้ติดตามคนทั้งหลายไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใสในพระธรรมเทศนาวันนั้นพระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยอันงามของมหาบาลแล้วทรง หลังพระธรรมเทศนามโมงมหาบาลเป็นสําคัญทรงเทศนาอนุปุพิกถาห้าคือหนึ่งฐานกถาว่าด้วยการให้ทาน 2. สองศีลกถาว่าด้วยการรักษาศีล 3. สสักขะกถาว่าด้วยความสุขในสวรรค์สี่กามาทีนวะกถาว่าด้วยโทษและความตาำสามของกามห้า เนคขำมานิสังสกถาว่าโดยอนิสงส์แห่งการหลีกออกจากกามเมื่อจบเทศนามหาบาลได้ความรู้ความแจ่มแจ้งในธรรมเห็นว่าบุตริดาและทรัพย์สมบัติเป็นของไม่ยั่งยืนคลุกคล้าไปได้ทุกและโทษแม้สรีระของตนเองก็ติดตามไปไม่ได้ต้องทอดทิ้งไว้ให้เป็นภาระแก่ผู้อื่นไม่มีประโยชน์ในการอยู่ครองเรือนควรบวทย่างพระศาสดา เขาเข้าไปถวายบังคมพระพุทธองค์แล้วทูลขอบวชพระาศาสดาตราัสถามว่ามีใครที่เขาจะต้องบอกลาบ้างเขาทูลว่ามีน้องชายอยู่คนหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสไปบอกลาน้องชายเสียก่อนเขากลับไปบ้านบอกมอบสมบัติให้น้องชายแล้วพี่เล่าน้องชายถามพี่จะบวชเขาตอบอย่างมั่นคงพี่จะบวชน้องชายทวนถาม งงปลาดใจใช่พี่จะบวชเขายืนยันบวชทำไมพี่พี่ยังหนุ่มยังอยู่ในวัยอันควรบริโภคกามอันเป็นรสอร่อยอย่างหนึ่งของโลกควรจะอยู่บริโภคกามถ้าจะบวชข้อค่อยบวชเมื่อแก่บวชเมื่อแก่มหาพาันทวนคําบ้างบวชเมื่อแก่แล้วจะประพฤติพรหมจรรย์ให้ดีได้อย่างไรมือเท้าและอินทรีย์ต่างๆไม่อํานวยกําลังวังชาถดถอย สมณกิจเป็นภาระหนักเหมาะแก่คนมีกำลังวังชาดีจะทำให้บริบูรณ์ได้ดูพระบรมศาสดานั่นเถิดทรงสละราชสมบัติออกผนวดตั้งแต่พระชนอายุเพียง29ยังหนุ่มแน่นเหมือนกันน้องชายจะห้ามเท่าไรมหาบาลก็หาฟังไม่คงยืนกรานจะออกบวทอยู่นั่นเองขณะที่จุลบาลร้องไห้คร่ำครวญอยู่มหาบาลก็ตัดใจไปสู่ส,สนักพระาศาสดา ทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตการอุปสมบทเมื่อบทแล้วได้อยู่กับอาจารย์จนครบห้าพรรษาได้นิสัยมุตตะคือพอปกครองตนเองได้แล้วปรารถนาจะออกไปอยู่ป่าเพื่อบำเพ็ญสมณะธรรมทำกิจของบรรพชิตให้สิ้นจึงเข้าเฝ้าพระาศาสดาทูลถามว่าพระเจ้าค่าธุระในาศาสนาของพระองคมีเท่าใด ดูก่อนภิกษุธุระในศาสนานี้มีสองคือคันธธุระอย่างหนึ่งวิปัสนาธุระอย่างหนึ่งข้าแต่พระองค์อย่างไรเรียกคันธธุระอย่างไรเรียกวิปัสนาธุระดูก่อนภิกษุการศึกษาเล่าเรียนทำวินัยตามสมควรแก่ปัญญาของตนแล้วบอกกล่าวกันต่อไปเรียกว่าคันธธุระส่วนวิปัสนาธุระนั้น คือการพิจารณาสังขารโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาจนสามารถบรรลุอรหัตผลเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดนี่แหละภิกษุคือธุระสองอย่างในาศาสนาของเราข้าแต่พระองค์ข้าพระพุทธเจ้าบวชเมื่อแก่อายุมากแล้วจะเรียนคันถธุระอยู่ก็เป็นการชักชา้าจึงปรารถนารีบบำเพ็ญวิปัสนาธุระให้บริบูรณ์ขอได้โปรดประทานหัวข้อกรรมฐานแก่ข้าพเจ้าโดยเถิด มีข้อหน่าสังเกตตอนนี้หน่อยหนึ่งว่าเมื่อตอนมหาบาลบอกน้องชายว่าจะบวชน้องชายทักท้วงว่าอย่าเพิ่งบวชเลยเพราะยังหนุ่มอยู่แต่ตอนทูลขอกรมฐถานพระศา,าสดาพระมหาบาลทูลว่าท่านบวชเมื่อแก่แล้วในบาลีไม่ได้บอกอายุที่ท่านออกบวชว่าเท่าใดจึงเป็นการยากที่จะรู้ว่าท่านหนุ่มหรือแก่กันแน่พระจ้าออกบวชกับตอนนี้ห่างกันห้าปีสมมติว่า ตอนออกบวชอายุยี่สิบห้าต่อมาอีกห้าปีคนอายุสามสิบจะรู้สึกว่าตนเป็นผู้แก่แล้วได้หรือไม่หากเป็นสตรีอาจมีความรู้สึกอย่างนั้นได้แต่ผู้ชายคนอายุสามสิบปียังไม่เคยได้ยินใครพูดอย่างจริงใจว่าตนแก่แล้วพระม,มหาบาลอาจรู้สึกว่าท่านแก่เพราะท่านเป็นพระที่ต้องการความหลุดพ้นหรือตอนที่ท่านออ,อกอบวชท่านอาจเริ่มย่างเข้าสู่วัยชราแล้วเช่นสี่สิบห้า แต่น้องชายของท่านยังมองเห็นท่านยังเป็นหนุ่มอยู่จึงกล่าวเช่นนั้นโปรดพิจารณาพระศาสดาตรัสบ,บอกกรรมฐานให้ตั้งแต่ต้นจนเพียงพอที่จะบรรลุอาราหัตผลได้เสมือนมารดาให้สเสบียงแก่บุตรเพียงพอแก่การข้ามทางกันด่านพระมหาบานทูลาพระศาสดาแล้วเที่ยวหาเพื่อนภิกษุที่จะร่วมเดินทางไปกันเพื่อไปสู่เสนาสนะป่าได้เพื่อนร่วมเดินทางหกสิบรูป เดินทางไปห่างเชตวันวิหารหนึ่งยยี่สิบโยต์ถึงปลายแดนหมู่บ้านใหญ่ตำบลหนึ่งตอนเช้าเข้าไปบินทบาตชาวบ้านได้เห็นอาการอนาเลืเ่อมใสของพระทั้งหลายมีพระมหาบาลเป็นประมุกแล้วเกิดความเลื่อมใสจัดอาหารถวายและถามว่าท่านจะไปที่ใดเมื่อพระตอบว่าต้องการสแสวงหาที่อันภาสุขในการบำเพ็ญสมธรรมชาวบ้านผู้ฉลาด รู้ดังนั้นจึงอาราธนาขึ้นว่าข้าแต่พระคุณเจ้าขอนิมนต์จำพรรษาอยู่ที่นี่เถิดถ้าพระคุณเจ้าอยู่จำพรรษาที่นี่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจัากนับถือพระรัตนตรยัยและรักษาศีลห้าหรือศีลแปดตลอดพรรษาพระมหาบารรับคำนิมนต์เพราะคิดว่าได้อาศัยชาวบ้านเหล่านี้แล้วอาจทําความเพียรเพื่อออกจากภพได้ชาวบ้านช่วยกันสร้างที่อยู่อาศัยเรียบร้อยแล้วมอบถวายตอนเช้า ทุกเชา้าพระก็เข้าไปรับอาหารบิบาในหมู่บ้านในหมู่บ้านนั้นมีหมอใจบุญคนหนึ่งได้ภาวนาตัวว่าหากมีพระรูปใดเจ็บไข้เด็ป่วยขอให้บอกเขาจะรักษาให้โดยไม่คิดค่ายาค่ารักษาแต่ประการใดเมื่อวันเข้าพรรษามาถึงพระมหาบาลเถระได้ถามภิกษุผู้ร่วมพรหมจรร์ว่าในพรรษานี้จะอยู่ด้วยอิรยิยาบถท่าใด พี่สูทั้งหลายตอบว่าจะอยู่ด้วยอริยาบทสี่คือยือนเดินนั่งนอนพระมหาบาลกล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายพวกเราเรียนกรรมฐานมาจากสำนักของพระาศาสดาแล้วไม่ควรประมาทเพราะพทะเจ้าไม่ทรงโปรดปานผู้ประมาทอันหนึ่งประตูแห่งอบายสี่คือนรกเปรตอสุรกายและกำ,กำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปิดอยู่เสมอสำหรับผู้ประมาทเพราะฉะนั้น ขอท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทเลยจงเร่งบำเพ็ญสมณธรรมก็ท้าเหล่าจะจูด้วยอิริยาบถท,ท่าใดภิกษทุทั้งหลายถามข้าพเจ้าจะกรจูด้วยอิริยาบถสามคือยืนเดินและนั่งเว้นอิริยาบถนอนและพระมหาบาลก็ได้ทําตามนั้นหนึ่งเดือนผ่านไปโรคตาก็เกิดขึ้นน้ําตาไหลออกจากตาทั้งสองของท่านอยู่ตลอดเวลา ภิกษุทั้งหลายทราบเข้ากร้รอนใจไปตามหมอซึ่งประรณาเอาไว้หมอได้รีบประกอบยาถวายท่านแต่ท่านไม่ยอมนอนหยอดคงนั่งหยอดตาเมื่อท่านไปบินฑบาตในวันรุ่งขึ้นพบหมอหมอถามท่านว่าดนหยอดยาทางจมูกหรือไม่โปรดสังเกตว่าหมอประกอบยาตาให้ท่านหยอดทางจมูกหาหยอดทางตาทีเดียวไม่ท่านตอบว่าหยอดค่อยดีขึ้นหรือหมอถาม ไม่ดีขึ้นเลยอุบาสกอย่างเหมือนเดิมท่านตอบ <c oughs> ท่านนั่งหยอดหรือนอนหยอดหมอถามพระมหาบาลน,นิ่งหมอประหลาดใจมากเพราะยาที่เขาประกอบนั้นเป็นยาดีมากที่เคยรักษาคนไข้มาหยอดเพียงครั้งเดียวกว็าหายแต่พระมหาบาลหยอดหลายครั้งแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลยในวันต่อมาเขาถามพระอย่างนั้นอีกพระก็ตอบอย่างเดิมและนิ่งเมื่อเขาถามว่าท่านนั่งหยอดหรือนอนหยอด หมอคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แล้วต้องไปสืบให้รู้ด้วยตนเองเขาจึงรีบเดินทางไปดูที่อยู่ของท่านเห็นมีแต่ที่จงกรมและที่นั่งไม่มีที่นอนเขาจึงพูดกับท่านว่าพระคุณเจ้าท่านไม่ได้นอนหยอดยาตามที่ข้าพเจ้าสั่งเลยท่านจึงไม่หายจากโรคพระคุณเจ้าสมณธรรมนั้นเมื่อร่างกายยังอยู่ท่านย่อมสามารถทําทได้แต่เมื่อร่างกายไม่มีเสียแล้วท่านจักบาเพ็ญสมณธรรมได้อย่างไร ขอท่านจงรักษาร่างกายไว้ก่อนเถิดพระมหาบาลตอบว่าอาัตามาขอเวลาปรึกษากันดูก่อนเมื่อหมอจากไปแล้วพระเถระได้ปรึกษากับตัวท่านเองคือกรัชกายว่าเราจะเห็นแก่ตาทั้งสองข้างหรือจะเห็นแก่พระพุทธศาสนาในที่สุดท่านเลือกเอาการเห็นแก่พระพุทธศาสนาท่านได้ระลึกถึงมโนปณิธานของท่านที่ตั้งไว้ว่า จะไม่นอนเป็นเวลาสามเดือนในพรรษาจึงไม่ต้องการทําลายความตั้งใจแม้ตาทั้งสองจะแตกจะทําลายก็ตามแต่จะไม่ยอมทําลายความตั้งใจท่านคงนั่งหยอดยาทางจมูกอยู่นั่นเองวันรุ่งขึ้นเมื่อพบหมอหมอถามอย่างเคยเหตุการณ์ก็คงเป็นไปอย่างเดิมคือเมื่อหมอถามว่านั่งหรือนอนหยอดท่านกน็หนิงเสียหมอรู้ว่าด้วยอาการอย่างนี้โรคของพระไม่อาจระงับได้ เกรงเสียชื่อของตนจึงเรียนท่านว่าพระคุณเจ้าท่านมิได้ปฏิบัติตามที่หมอสั่งเลยเพื่อเห็นแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอท่านอย่าได้พูดกับใครว่าข้าพเจ้าเป็นหมอรักษาท่านและข้าพเจ้าก็จะไม่พูดกับใครเหมือนกันว่าได้ปรุงยาถวายท่านพระเถระมิได้พูดอะไรกลับมายังที่อยู่ของตนให้อวาาตนเองตกลงกับตนเองว่าบัดนี้ หมอได้บอกเลิกเสแล้วขอให้มันคงในสัจจะปฏิญาณอย่าละทิ้งอุดมคตินั้นเสียอย่านอนยอมให้ตาแตกแต่อย่าทำลายความตั้งใจดวงตาหาได้ง่ายกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านานครั้งพระพุทธเจ้าจึงจะอุบัติขึ้นสักองค์หนึ่งแต่การเกิดของเราพร้อมด้วยดวงตานั้นมีนับครั้งไม่ถ้วนแล้วท่านตกลงกับตนเองแล้วคงทำความเพียรด้วยอิริยาบถสามต่อไปไม่ยอมนอน พอร่วงมัชฌิมยามไปเคลกคือเลยตีสองไปแล้วดวงตาของท่านก็แตกพร้อมกับการดับโดยสิ้นเชิงแห่งกิเลสทั้งปวงท่านเป็นพระอระหันต์สุขวิปัสสุกผู้หนึ่งดวงตาเนื้อของท่านดับสนิทลงทันใดนั้นดวงตาคือปัญญาก็พุ่งพลงแจ่มจราดขึ้นบริสุทธิ์ไร้รมนทินเมื่อถึงเวลาออกบินทบาตภิกษุทั้งหลายมาชวนท่านท่านบอกว่า ไปไม่ได้เสียแล้วตาบอดหมดแล้วภิกษุทั้งหลายจ้องมองดูดวงตาของท่านเห็นบอดสนิทรู้สึกเศร้าสลดใจจนน้าตาไหลได้ปลอบโยนท่านว่าอย่าวิตกกังวลอะไรเลยพวกกระผมจะปฏิบัติท่านนี้ให้ลําบากดังนั้นแล้วเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านชาวบ้านมาเห็นพระเทระจึงถามทราบความแล้วเศร้าสลดไปตามๆกันส่งข้าวมไปถวายท่านก่อนแล้วนําข้าวสวย ไปด้วยตนเองในภายหลังเห็นพระเทระแล้วไม่อาจกลั้นน้าตาได้ร้องไห้คลิ้งเกลือกอยู่แทบเท้าของท่านปลอบโยนและให้คํามั่นว่าจากปฏิบัติบํารุงท่านไม่ให้เดือดร้อนเห็นจะเป็นเพราะตาท่านบอดลงทั้งสองข้างคนทั้งหลายจึงเรียกท่านว่าจักขุบานแทนมหาบานอันเป็นชื่อเดิมของท่านเมื่อท่านได้ทํากิจของท่านเสร็จแล้วหน้าที่ที่เหลืออยู่ก็คือโอวาท สั่งสอนภิกษุทั้งหลายให้สําเร็จมากผลท่านได้ทานนทหน้าที่นั้นจนภิกษุทั้งหลายได้สําเร็จอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมพิทาทั้งสี่ในภาษานั่นเองเมื่อออกภาษาแล้วภิกษุทั้งหลายต้องการไปเฝ้าพระาศาสดานวัดเชตวันจึงเรียนให้พระจักกุบาลทราบท่านคิดว่าถ้าท่านจักเดินทางร่วมไปด้วยจะเป็นความลําบากแก่ภิกษุทั้งหลายหลายประการท่านจึงบอกอนุญาตให้ภิกษุเหล่านั้น เดินทางไปก่อนและขอฝากกราบพระบาทแ่งพระาศาสดาด้วยเสียงกล่าวพร้อมด้วยฝากนมัสก,การพระมหาสาวกทั้งหลายอันหนึ่งหากพบน้องชายก็จงเล่าความเป็นไปของข้าพเจ้าให้เขาทราบเขาจะสั่งใครคนใดคนหนึ่งมารับข้าพเจ้าจากเดินทางไปสาวัตถีกับบุคคลผู้นั้นสหายในธรรมทั้งหลายไปเถิดขอให้ขอให้เดินทางปลอดภัยภิกษุเหล่านั้น เรียมเก็บบริขารอันควรเก็บแล้วเวลาชาวบ้านพู้มีอุปการะต่อตนแล้วมุ่งหน้าสู่สาวัตถีวันรุ่งขึ้นออกบินธบาตไปยังบ้านของจุลบาลน้นองชายของพระเทรัเขาเห็นภิกษุหม่นั้นแล้วจำได้จึงถามถึงพระพี่ชายทราบความแล้วเสียใจร้องไห้ท่านบอกมาว่าให้ส่งใครไปรับท่านสักคนหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งบอกได้พระคุณเจ้านี่ล้านชายของข้าพเจ้า จะเป็นผู้ไปรับท่านไปอย่างนี้เห็นจะไม่เหมาะพระว่าทําไมครับในระหว่างทางมีอันตรายมากแล้วคุณจะทําอย่างไรควรจะให้บวชไปเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจะให้ศึกเสียก็ได้เป็นอันตกลงตามนั้นพระเหล่านั้นจัดการให้หลานชายของพระจัก,กุบาลบวชเป็นสามเณรฝึกกิริยาอยู่ประมาณสิบห้าวันและบอกทางส่งไปรับพระเถระสามเณรไปถึงหมู่บ้านนั้น มีชาวบ้านผู้ใจอารีคนหนึ่งนำไปหาพระเถระสามเณรแจ้งเรื่องทั้งปวงให้พระจักกุบาลทราบพ,พักอยู่ประมาณสิบห้าวันจึงชวนพระเถระกลับสาวัตถีพระจักกุบาลทรงปลายไม้เท้าให้เนนจูงเข้าไปสู่หมู่บ้านคอนเพื่อลาชาวบ้านผู้มีอุปการะชาวบ้านทราบความประสงค์ของท่านแล้วอ้อนวอนให้อยู่แต่ไม่สําเร็จจึงพากันมาส่งท่านไดหน่อยหนึ่งร้องให้คร่ำครวญกลับสู่ที่อยู่ของตน สังเกตว่าพระจักุบาลเป็นคนใจแข็งมีความตั้งใจจริงท่านตั้งใจอย่างไรท่านทําอย่างนั้นเสมอมานับตั้งแต่ตั้งใจออกบวชออกอยู่ป่าตั้งใจไม่นอนสามเดือนยังมีเรื่องต่อไปอีกท่านจะเห็นว่าพระจักุบาลเป็นคนจริงเพียงไรสามเณรจูงพระเถระมาถึงแนวป่าใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งเขตเมืองสังกัฏะเธอได้ยินเสียงหญิงหักฟืนคนหนึ่งร้องเพลงมีความกำนัดพอใจในเสียง จึงบอกพระเถระว่าขอให้รออยู่สักครู่เธอจะไปทําธุระเล็กน้อยแล้วปล่อยไปลายไม้เท้าพระไปพอสามเณรจากไปสักครู่หนึ่งเสียงนั้นก็หยุดเนนได้เสกเมทุนกับหญิงนั้นเสร็จแล้วกลับมาไปกันเถอะครับกระผมเสร็จธุระแล้วพระเถระรู้ว่าเนนทําลายศีลของตนเสร็จแล้วเธอไปทําอะไรอยู่นานละเกินเธอไม่เป็นเนนแล้วใช่ไหมพระถามสามเณรนิ่ง พระเถระถามหลายหนแต่เน้นไม่พูดอะไรพระเถระจึงกล่าวว่าเธอไปเสถิดอ,อ,อย่าจับปลายไม้เท้าของฉันเลยเธอชั่วเกินไปไม่ควรนำทางฉันฉันไม่ปรารถนาให้คนชั่วอย่างเธอจับปลายไม้เท้าฉันฉันไม่ต้องการเดินทางตามหลังคนชั่วเช่นเธอสามเณรเกิดสังเวชสลดใจจึงเปลื้องกีวรอ,ออกหนุ่งห่มผ้าขาวอย่างเครื่องหักพลางกล่าวท่านลุง บัดนี้กระผมเปลี่ยนเพศเป็นคฤหัสั์แล้วโปรดไปกันเถอะอย่าเลยฉันไม่ไปกับเธอท่านลุงเมื่อกระผมบวชก็ไม่ได้บวชด,ด้วยศรัทธาแต่บวชเพราะกลัวอันตรายในผลทางเปลี่ยวบวชเพื่อมารับท่านบัดนี้กระผมเป็นคฤหัสั์แล้วไปกันเถอะท่านพระเถระกล่าวว่าฤรัสถ์ชั่วก็ตามบรรพชิตชั่วก็ตามก็ชื่อว่าชั่วเหมือนกันเธอนั้นดำรงตนอยู่ในเพศอันสง ควรหลีกห่างจากความชั่วก็ยังเว้นความชั่วไม่ได้ไม่สามารถประพฤติแม้แต่ศีลให้สมบูรณ์เมื่อเป็นเครื่องหัดเธอจะเป็นคนดีได้อย่างไรเธอมีรั้วยังทำลายรั้วออกไปเมื่อไปอยู่ในเขตอันไม่มีรั้วเธอจะระเริงหลงสักเพียงใดอย่าเลยอย่าจับปลายไม่เท้าของฉันฉันไม่ต้องการเดินทางร่วมกับคนอย่างเธอหลานชายอ้อนวอนให้ท่านไปด้วยอ่างว่าหนทางเต็มไปด้วยอันตรายแต่พระเถระก็ยังคงยืนกลางอยู่นั่นเอง และกล่าวเพิ่มเติมว่าฉันจะนอนกลิ้งเกลือกตาอยู่ที่นี่ก็ได้แต่ไม่มีการเดินทางร่วมกับคนอย่างเธอเพราะความเป็นสหายไม่มีในคนผ่านหลานชายของท่านเกิดสังเวชสลดใจในกรรมของตนกอดแขนข้าโค,ครวนวิ่งเข้าราวป่าไปท่านจะเห็นว่าพระจักุบาลเป็นคนจริงเพียงไรต่อจากนี้ตำนานเล่าว่าเท้าสก,กะซึ่งเป็นหัวหน้าเทพเจ้าชั้นดาวเดินเกิดร้อนใจ พระเดชแห่งศสีลของพระมหาเถระจึงทรงเล็งแลลงมายังโลกมนุษย์ได้เห็นพระจักกุบาลเถระกําลังลําบากจึงเสด็จลงมาช่วยนําทางไปเมืองสาวัตถีโดยปลอมองค์เป็นคนเดินทางไกลมาพบพระเถระพระจักกุบาลได้ยินเสียงฝีเท้าคนจึงถามว่าเป็นใครข้าพเจ้าเองเป็นคนเดินทางเท้าสก,กะดอกท่านจะไปไหนบาศกจะไปเมืองสาวัตถีพระคุณเจ้าและพระคุณเจ้าเราจะไปไหน อาตมาจะเป็นเมืองสาวัตถีเหมือนกันถ้าอย่างนั้นนิมนต์ไปกับข้าพเจ้าเถิดอาตมาเป็นคนตาบอดท่านเดินทางร่วมกับอาตมาจะทําให้การเดินทางชักช้าไม่เป็นไรพระคุณเจ้าข้าพเจ้าไม่มีกิจธุระรีบร้อนอะไรอันหนึ่งเมื่อพระคุณเจ้าร่วมเดินทางไปด้วยข้าพเจ้าก็จะได้เหตุแห่งบุญสักประการหนึ่งไม่สิบประการนั่นคือวัยยาวพระจะมัยบุญอันได้จากการช่วยขวนขวายในกิจที่ชอบ พระเถระรู้ได้ทันทีว่าบุคคลผู้นั้นเป็นสัตบุรุษจึงส่งปลายไม้เท้าให้ออกเดินทางมุ่งสู่สาวัตถีราชธานีแห่งแคว้นโกสนและได้ถึงสาวัตถีในเย็นวันนั้นตำราว่าเท้าสกกะย่นแผ่นดินให้สั้นข่าวเรื่องเท้าสกกะนี้ผู้ไม่ปรงใจเชื่อตามตำราอาสันนิษฐานได้ว่าเป็นคนเดินทางจริงๆมาพบพระเถระเข้าและเขารู้จักทางลัดไปสาวัตถีจึงถึงได้เร็ว ข้าพเจ้าเคยอ่านประวัติท่านอาจารย์มั่นภูริธธทัตเถระซึ่งเขียนเล่าโดยอาจารย์พระมหาบุญยนสัมปโนท่านเล่าว่าเวลาเที่ยงคืนแทบทุกคืนพวกเทพชั้นต่างๆจะมาหาท่านพระอาจารย์มั่นเสมอมากันเป็นพวกพวกฟังธรรมด้วยอาการที่เรียบร้อยซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ท่านยืนยันว่าพวกเทพมีอยู่เป็นอันมากชอบภิกษุผู้มีศีลปฏิบัติธรรมดีข้าพเจ้าเองผู้เขียนเรื่องนี้ก็เชื่อว่า เทวดามีอยู่จริงผู้หูทิพตาทิพย่อมประสบพเบเห็นอยู่เสมอเมื่อพระเถระมาถึงสาวัตถีเร็วเกินกว่าที่ท่านคิดท่านจึงถามผู้นำทางว่าทำไมาจึงถึงเร็วนักท่านผู้นั้นบอกว่าเขารู้ทางตรงพระเถระจึงรู้ว่าผู้นั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นเทพเจ้าคนดีมีศีลธรรมมีใจสะอาดเมื่อลำบากย่อมได้รับการช่วยเหลือจากเทวดา เป็นผู้อันเทวดาอุปถรัรมภ์ค้ำชูเท้าสักกะผู้นำทางนั่นเองในพาพระจักกุบาลไปยังศาลาที่น้องชายของท่านสร้างไว้แล้วก็ไปบอกจุลบาลว่าพระเถระพี่ชายมาแล้วจุลบาลมาหาพระเถระเห็นพี่ชายตาบอดทั้งสองข้างไม่อาจกลั้นความโศกได้ร้องไห้กริ่งเกลือกำพันว่าได้เห็นอย่างนี้คิดอย่างนี้จึงไม่ยอมให้บวชตั้งแต่แรกจุลบาล เรื่องมันล่วงเลยไปแล้วอย่าคิดอะไรเลยเป็นเรื่องของกรรมพระเถระปลอบน้องชายจุลบาลทําเด็กทาตสองคนให้เป็นไทยคือปลดปล่อยจากความเป็นทาตแล้วให้บวชเมนยอยู่ปรนิบัติพระเถระเย็นวันหนึ่งภิกษุหลายรูปมาจากกลางถิ่นมาสู่วัดเชตวันเพื่อเฝ้าพระาศาสดาเที่ยวเดินชมสถานที่ต่างๆอยู่มาถึงที่ของพระจักบาลบังเอิญฝนตก จึงพากันกลับที่อยู่ของตนตั้งใจว่าตอนเช้าจะมาใหม่คืนนั้นฝนตกในปฐมยามจุดในมัชฌิมยามพวกมแมลงค่อมทองลงเล่นบนพื้นดินที่ฝนตกใหม่พอปัจฉิมยามพระจักกุบาลเถระก็ลงจงกรมท่านเหยียบเอา,มาแมลงค่อมทองตายไปมากตอนเช้าพวกศิษย์ของท่านยังไม่ทันกว่าที่จงกรมพวกภิกษุอาคันตุกะก็ามาเยี่ยม เห็นแมลงค่อมทองตายเป็นอันมากจึงจึงถามว่าเป็นที่จงกรมของใครเมื่อรู้ว่าเป็นที่จงกรมของพระจักุบาลจึงติเตียนว่าดูเถิดจงดูกรรมของสมณะเมื่อตายยังดีอยู่มัวนอนหลับเสียไม่ทําสมณะธรรมอันควรทําพอตาบอดแล้วจึงขยันจงกรมทํศาสตว์ให้ตายเสียเป็นอันมากคิดว่าจะทําประโยชน์กลับทําสิ่งอันไรประโยชน์พิสุเหลาลันกลับไปฝ้าพระศาสดา ูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบพระศาสดาตรัสถามว่าเห็นพระจักกุบาลเหยียบสัตว์หรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะดูก่ที่ิกสุเธอไม่เห็นจักกุบาลเหยียบสัตว์ชั้นใดจักกุบาลก็ไม่เห็นสัตว์ทั้งหลายชั้นนั้นเหมือนกันธรรมดาพระอรหันต์ย่อมไม่เจตนาฆ่าสัตว์ภิสุทั้งหลายทูลถามว่าพระจักกุบาลมีอุปนิสัยแห่งอรหันตผลอยู่ฉนัยจึงตาบอดพระศาสดาตรัสตอบว่า เพราะกรรมเก่าแล้วทรงเล่าให้ทิสุทั้งหลายฟังดังนี้ในอดีตการในเมืองพราณสีมีหมอยาคนหนึ่งเที่ยวรักษาคนไข้ยอยู่ในบ้านต่างๆนิคมต่างๆวันหนึ่งเขาได้พบหญิงซึ่งตาเม,มืดมัวคนหนึ่งจึงอาสาเข้ารักษาหญิงนั้นก็ยินดีหมอถามว่าหากหายแล้วจะให้อะไรแก่เขาบ้างหญิงนั้นตอบว่าตนพร้อมทั้งบุตรธิดาจะยอมเป็นท่าของหมอหมอจึงประกอบยาให้ และหญิงนั้นหายโรคด้วยการหยอดยาเพียงครั้งเดียวแต่เมื่อหายแล้วกลับปรับคิดจะบิดพลิวไม่ยอมเป็นท่าของหมอตามสัญญาเมื่อหมอถามจึงแซงบอกว่าเมื่อก่อนนี้ตาเธอเจ็บน้อยหลังจากหยอดยาของหมอแล้วเจ็บมากขึ้นหมอรู้ทันทีว่าหญิงนั้นไม่สื่อไม่ต้องการให้ค่า,าจ้างคนอย่างนี้ต้องทําให้ตาบอดเสียคิดแล้วกลับไปบ้านประกอบยาเสร็จแล้วบอกให้พัญยาทราบ แต่ปัญญาของเขาไม่ได้ห้ามปรามนิ่งเสียหมอกลับไปหาหญิงคนไข้ของตนมอบยาน,นั้นให้พอเธอหยอดเท่านั้นตาก็บอดทันทีหมอคนนั้นได้มาเกิดเป็นพระจักขุบาลพระศาสดาตรัสย้ำว่าภิกษุทั้งหลายกรรมที่บุตรของเราคือพระจักขุบาลทําแล้วในครั้งนั้นได้ติดตามอยู่ตลอดเวลาเมื่อได้โอกาสก็ให้ผลกรรม อันบุคคลทำแล้วย่อมติดตามบุคคลไปเหมือนล้อกเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคชนั้นพระศาสดาต,ตรัสดังนี้แล้วจึงตรัสพระพุทธภาษิตต่อมาว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสำคัญที่ใจใจประเสริฐสุดสำเร็จมาจากใจถ้าใจไม่ดีการทำการพูดก็พลอยไม่ดีไปด้วยเพราะความไม่ดีนั้นความทุกข์ก็ติดตาม เหมือนล้อเวียนหมุนตามรอยเท้าโคชนั้น